สงบเสงี่ยมแค่ไหน
ความสงบเสงี่ยมนะคะก็ต้องตามระดับด้วย ลองคิดพิจารณา เวลาที่ยังไม่ได้ฟังธรรมะเลยคนที่กายวาจาสงบเสงี่ยมเนี่ยมีไหม เห็นไหมคะต้องคิดค่ะธรรมะไม่ใช่ว่าเพียงฟังแล้วก็จับเพียงข้อความนั้นโดยที่ว่าไม่ได้ไตร่ตรองเพราะฉะนั้นก็ตามความเป็นจริงนะคะก่อนที่จะได้ฟังธรรมะทุกคนเนี่ยก็มีการสะสมมาที่ต่างกันหลากหลายมากตามอัธยาศัยทั้งกายทั้งวาจากริยาอาการท่าทางด้วยเพราะฉะนั้นก่อนที่จะได้ฟังธรรมะก่อนที่จะเข้าใจธรรมะสงบเสงี่ยมบ้างไหมหรือว่าไม่มีเลยไม่ว่าใครนะคะ อย่างคุณอนบก็บอกว่าก่อนศึกษาก็สงบเสงี่ยม ระดับหนึ่งเพราะเหตุว่าขณะนั้นไม่ได้ล่วงทุจริตล่วงทุจริตเมื่อไหร่เนี่ยชัดเจนนะคะไม่สงบเสงี่ยมแน่ แต่ว่าถ้าตราบใดที่ยังไม่ล่วงทุจริตไม่ได้ทำกายวาจาให้เดือดร้อนกับใครขณะนั้นสงบเสงี่ยม ตามควรเรียกว่าตามระดับของกิเลสขณะนั้นนะคะแม้ยังมีโลภะมีโทสะแต่ไม่ได้ทำความเดือดร้อนใดๆให้กับคนอื่นเพราะฉะนั้นกายขณะนั้นก็สงบเสงี่ยมตามกำลังที่ไม่มีอกุศลเกิดร่วมด้วยถึงขั้นที่จะทำทุจริตกรรม เพราะว่าอกุศลก็มีตั้งแต่ขั้นแรงนะคะร้ายแรงคือประทุษร้ายบุคคลอื่นด้วยกายด้วยวาจาตราบใดที่ยังไม่เป็นอย่างนั้นก็ยังเป็นการสงบเสงี่ยมจากการที่จะล่วงทุจริตกรรม แต่ว่าขณะนั้นคนนั้นก็จะรู้ค่ะเมื่อได้ศึกษาแล้วนะคะยังไม่พอ แค่ไม่กระทำทุจริตแต่ใจล่ะคะคิดเบียดเบียนเขาหรือเปล่าและขณะนั้นใจสงบหรือเปล่า เพราะฉะนั้นขณะใดที่มีอกุศลแต่ไม่มีกำลังที่จะแสดงความไม่สงบเสงี่ยมทางกายทางวาจาทั่วๆไปเราก็เห็นว่าคนนั้นก็เรียบร้อย สงบเสงี่ยมมีใช่ไหมคะแน่นอนค่ะตามอัธยาศัยที่สะสมมาต่างๆกันแต่ว่ามากกว่านั้นก็คือว่าขณะใดที่กุศลจิตเกิดกายวาจาก็ดีขึ้น จากการที่ไม่เอื้อเฟื้อไม่ทักทายหรือว่าไม่ใส่ใจไม่อาทรถึงสุขทุกข์ของคนอื่นเลยคิดถึงแต่ประโยชน์ของตนขณะนั้นก็จะเห็นได้ว่าไม่ใช่กุศลแต่เวลาที่กุศลเกิดเนี่ยเปลี่ยนนะคะ ปราศัยอาทรถึงสุขทุกข์มีอะไรที่จะช่วยได้ที่จะเป็นประโยชน์ได้กายวาจาก็เปลี่ยนจากการที่เฉยเมยไม่รู้ใครจะทุกข์จะยากลำบากยังไงก็ไม่เกี่ยวข้องนั่นก็เป็น ขณะหนึ่งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นความต่างของขณะที่อกุศลที่มีกำลังทำให้ร่วงทุจริตเห็นชัดว่าคนนั้นน่ะไม่สงบเสงี่ยมเลยตีเขาสงบเสงี่ยมไหมคะเงื้อมือหรือว่าวาจาใดๆก็ตามพวกนี้ค่ะก็เห็นความไม่สงบเสงี่ยม แต่ว่าเวลาที่สงบกว่านั้นก็คือว่าเป็นกุศลด้วย กายวาจาก็สงบเสงี่ยมขึ้น พอไหมคะแค่นั้น ไม่พอเลยค่ะเพราะเหตุว่าแท้ที่จริงและใจขณะนั้นไม่สงบถ้าจะตัดคำว่าเสงี่ยมออกไปให้เข้าใจจริงๆนะคะก็คือว่าขณะนั้นไม่สงบเพราะอกุศล ด้วยเหตุนี้ข้อความที่ทรงแสดงไว้ก็ชัดเจนนะคะแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าขณะนั้นเป็นกุศลหรืออกุศลและจะเข้าใจลึกซึ้งยิ่งกว่านั้นได้อย่างไรว่าเป็นธรรมะซึ่งไม่ใช่เราหรือว่าไม่ใช่ใครทั้งหมดเป็นแต่เพียงธรรมะที่มีปัจจัยเกิดขึ้นเป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างอื่น แล้วก็ดับไป โกรธเกิดขึ้นเพราะมีปัจจัยเป็นโกรธเปลี่ยนโกรธให้เป็นเมตตาไม่ได้แต่โกรธไม่ใช่เราไม่ใช่ใครเป็นธรรมะอย่างหนึ่งซึ่งมีจริงเพราะฉะนั้นการที่จะมีความเข้าใจถูกจนกระทั่งสามารถที่จะสงบเสงี่ยมจากความเห็นผิด ก็เป็นอีกขั้นหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องเป็นเรื่องของจิตใจค่ะที่จะรู้ได้ว่าสงบแค่ไหนตามความเป็นจริงด้วยกว่าจะถึงพระอรหันต์ก็ต้องสงบมากมายนะคะจากปุถุชนเป็นกัลยาณปุถุชนแล้วก็เป็นผู้ที่ได้เข้าใจสภาพธรรมะตามลำดับจนกระทั่งค่อยๆคลายความยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นเราเป็นตัวตนหรือว่ามีความสำคัญตนความสงบก็เพิ่มขึ้น แต่ก็ต้องมีปัญญามิฉะนั้นจะไม่รู้ความหมายที่ว่าสติและปัญญา ที่สามารถที่จะเข้าใจสภาพธรรมะนั่นแหละที่จะทำให้สงบจริงๆจากอกุศลได้จนกระทั่งดับเป็นสมุจเฉท